อย่าให้การรอสีแห้งขัดขวางความคืบหน้า สีกันลื่น Smart Traffic จะช่วยปลดล็อกการใช้งานพื้นที่ของคุณภายใน 2 ชั่วโมง หลายคนที่ทำงานในภาคก่อสร้างหรือการบำรุงรักษาถนนมักพบกับปัญหาสีทาถนนที่ไม่มีความทนทานลอกง่าย และไม่สามารถใช้งานได้ยาวนานทำให้ต้องทำการทาซ้ำบ่อยครั้ง ปัญหานี้ไม่เพียงแต่ทำให้การดำเนินงานช้าลง แต่ยังส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนด้วย สีที่ลอกง่ายสามารถทำให้เกิดความสับสน และเพิ่มความเสี่ยงของอุบัติเหตุบนถนนอีกด้วย สีทาถนนกันลื่น Smart Traffic ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาเหล่านี้โดยเฉพาะด้วยคุณสมบัติการยึดเกาะที่ดีเยี่ยม บนพื้นผิวคอนกรีตและยางมะตอย ความทนทานต่อการลื่นไถลสูง และความคงทนในทุกสภาพอากาศทำให้ลดความจำเป็นในการทาสีซ้ำ และช่วยลดต้นทุนในระยะยาวได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เชี่ยวชาญ ปลอดภัยทันสมัย ต้องร้านไทยจราจร
หากต้องการรับข้อมูลใหม่ๆ สามารถคลิกลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลย หรือเข้าที่ www.trafficthai.com ได้นะคะ